ไม่เสียงปืนข้างหน้า
เอาไปพี่
หน้านู่นเลยวะไม่ใช่ในโมเตลนะ
เสียงบอท โลเพื่อนโลโล พี่ใครวิ่งอยู่ข้างหลังพี่อะ วิ่งไปที่พี่ละวิ่งไปที่พี่เลย เฮียกระโดดได้ด้วยพี่บอทมันกระโดดได้ด้วยเหรอ
มีคนในโมเตลตุก บอดบอดบอดจะยิงมันนะ มันเจ็บมันเจ็บ
นี่
มีคนเจ็บมีคนเจ็บ ตายสัตว์
เรียบร้อย M
<laughs>
เอ็ม สิบหก
ขัดในด้วย เอ็ม สิบหก
เราเป็นเพื่อนกับบทนี้ดีจริงๆ
ใช่มันมันยิงให้เราอ่ะมันช่วยเรายิงด้วยนะประเด็นนะ
<laughs> มันพูดไม่หยุดเลย
กูเอา เอ็ม สิบหก เอาปะ
ได้พี่
เอาแม็กไป
ไม่เกาะดีแฮะ
มันไปเอายูพีมันไม่เอา เอ็ม พี ห้า ใครมาว่าสามกระบอกในกระเป๋ามันเนี่ย
<laughs> มันมันคลั่งไปเลยอะมันเจอบอสบอทบอสหรือเปล่าพี่ มันเจอบอทบอท
แต่ว่ามันน่าจะมีของที่ดีกว่านี้แต่ถ้ามันบอดบอสอะ
แสดงว่ามันดักยิงคนเยอะอยู่นะ หกพัน
ไป ตรงนี้ เอ้ยอะไรลอยได้วะเนี่ย
ไหนพี่นี่เหรอ
ไม่เห็นปะเนี่ยใน เอ็ม วี ห้าเนี่ยลอยได้เห็นปะ
ไม่ไม่เห็นพี่ปกติของผม
เอ้ากูเห็นมันลอยอยู่เนี่ย
<laughs> กดกระสุนแล้วกัน
เนี่ยลุกเอาแม็ก เอ็ม วี ห้ามาเนี่ยตรงอันหนึ่ง
มันกระสุนดี ได้พี่
นี่นะแม็กมันเอาไปใช้ดิ เดี๋ยวกูไปจะมาไงวะ
ของดี
อุ้ยสิบเจ็ดนาทีไม่มีใครมาโมเทลเลยเหรอ
ของยังเต็มอยู่เลยพี่
โอ้โหกูได้กี่แพงแล้วดิเนี่ย
สวย ทำไมผมเปิดเจอแต่น้ำกระป๋อง
เอ้ยคุณยังเล็งนะ
รับทราบ
น้องก็คนกันเลย
เป็นคนเสื้อยังไง
ยังยัง
อืมได้เจะชิดชู่เฉยเลย จะรั่วเลย
มีในในคอมมีพวกแบบ
ได้พี่
ในเซ็ตก็มีสามห้า
เก๊ก วันนี้ดีกว่า ไม่เอาพี่เราไปเอาของคนดีกว่า เซฟเปิด
มีอะไรบ้างคือโฟม
เซฟเปิดด้วย มัน
เนี่ยของมันที่มันมี
สี่พัน ทิ้งแม่งเนาะ
ไม่เป็นที่มันก่อน มีวิทยุเอ็นเอสสอง เจ็ดพัน
ได้ได้พี่เอาเอาวิทยุ ยังพอมีค่า
อืม มีเวฟในโอเวอร์
ได้พี่
เออไม่มีคน ไม่มีใครตามเลย
เงียบกิ๊บ
ไม่ใช่ออกเลย
ไอตัวนั้นมันก็จะออกผมว่าทีแรกอะ <laughs> แม่งเจอแจ็คพอตก่อน แหลกอยู่นะพี่
เนี่ย
เจอเชือกโง่อีกละหายละเมื่อกี้ขึ้นไปร้อยเลยเหลือเจ็ดสิบ มันออกแล้วมั้งพี่เหลือสิบสี่นาทีแล้ว
ไม่เกิดขึ้น
อุ๊ยเกือบไปแล้วนะเพื่อน
เดี๋ยวมา
อันนี้ศพคุณหรือเปล่า
เฮ้ยตกใจมาไอ้
<laughs>
ไอ้ตกใจเลย
อืมแคปหน้าจอไว้อะทำปกคลิป
อ๋อนี่ไงมันเป็น น่าจะตรงนี้ไง ใช้ เอ็ม พี ห้า เต็มเลย
รายการคนนี้ นี่ไงหลายศพด้วยนะ อุ้ยเกาะดีพี่
ในกระเป๋าที่มีสามกระบอกอะ เอ็ม พี ห้า
อุ้ยเกาะเกาะดีมาก เอากระสุนอย่างเดียว คนกระสุน แสดงว่ามันมาเจอแบบโอ๊ย ขอละกันอะไรเงี้ย กระเป๋าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ได้ เอ็ม พี ห้า เนี่ยเลยพี่ ไอ้นี่ ยู เอ็ม พี นี่ ยู เอ็ม พี ติดสโคป เอาแม็กไป ใช่พี่ เหมือนตัวเมื่อกี้กระโดดตัวข้างหน้าเราเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยกระโดด ตัวนี้เลยตอนแรกผมจะยิงแล้วกระโดด ชิวเลยเรา ถ้าเรายิงบอทตัวนี้ก็คือเรา เรียบร้อยเลยใช่พี่
ใช่ ลงวันเลยเราได้ล่างแน่
เพราะฉะนั้นทุกคนห้ามยิงบอทนะครับเวลาเป็นแฝงอันตรายอันตราย
อืมดูสามเดือนแล้ว
บอทหรือคนวะเนี่ยเดินอยู่ พี่ปั่น quest อะไรอ่ะ
อุ้ยมีเห็นขวา
ใช่พี่มี
ไปเลยไป
มันมันเดินอยู่เนี่ย
คนไม่ใช่เนี่ยวิ่งวิ่ง
โอเคพี่
เลยคนคนเอาไว้
เลโก้
อืม ไป ของเหมือน
ได้พี่
เอามาจากตรงไหนวะ
เรามาจากฝั่ง
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้แหละ ไอพี่ไปไหนน่ะ มาหนู เรามาจากฝั่งนี้เลย
รีบลงก่อน
มันมันฟาร์มมาแล้วพี่
ถึงแล้ว
<laughs> คืออีกข้างพี่ อย่างน้อยเราได้ตัวหนึ่งอะ มันเปิดหมดแล้ว สรุปเจอแฝงด้วยกัน
รับแน่
นี่ทางออกใช่ไหมพี่
ใช่ออกเลยว่าจะลงไปดูครับ
ดูก่อนก็ได้ไหมพี่ ผมว่าเหลือเวลาเก้านาทีอะ แต่คนน่าจะเหลือยากแล้วป่าป่านี้นะ ส่วนมากมันออกกันละ
คนก็มี
ใช่
มียี่สิบ มียี่สิบมีคนเดียวก็มีสูงมั้งไม่มีคน
ปิงศูนย์ใช่ไหมพี่
น่าจะ
นั่นบทบทมันคุยแล้วโล
ต่ำอะ
โล
สี่สิบหกเนี่ยที่โอกาสจะมี
<laughs>
ได้หมดที่ทำ
ได้พี่
เราต้องดูว่าเป็นเลย นั่นเป็น
ได้พี่ เดี๋ยวผมลองลั่นเอง เงียบเลยไม่มีเลย
ไม่ใช่ตัวที่ออกเลย
คือ
หมดเลยครับ เฮ้ยขับด้วยที่ขับเลย
สรุปอยู่ด้านบน <laughs> หงายเลย
โอ้ย
เฮ้ยเจอกำไรเจอกำไรทองว่ะพี่
ใช่เหรอ
ใช่หกหมื่น
โอ้ไปแล้วนะ
เนี่ยวันนี้เราคงแล้วตอนนี้
เฮ้ย
ผมผมวิ่ง
ผมที่เห็นใกล้ตาย นี่วะ เฮ้ยมีหินน้อยมา
ซิตี้อะไรเนี่ยเกาะอะไรวะเนี่ย
สาม สองแบบ Security
เกาะรักษาความปลอดภัย จำได้เกาะนี้มาแล้ว สองหมื่นเนี่ย สวัสด
สองหมื่นเลยวะ
ใช่พี่เกาะสวัสด
เนี่ย
อ่ะพี่ เกาะสวัสด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คนละสวัสดกัน
เนี่ย
อันนี้อันสวัสดเนี่ย ใจเย็นพี่ชาย เจอกระสุนมั้งไว้นะพี่ แต่ของของข้างล่าง
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาพี่ นี่ไอ้ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวถ้าผมผมเปิดได้สีทองเดี๋ยวผมเอาให้ ผมได้สีทองบ่อยนะ อืม โอเค กากมาก เสียงบอทไม่เยอะนะ
เฮ้ยอะไรที่ช่อง
เอาเลยพี่เอาเลยเลย
สามห้าสองห้า
เอาเลยพี่ ใครมันช่างเอา
ไม่เอาอ่ะเกมหมดแล้ว เอาไปเลย มีสองแล้วเนี่ยสองห้า เลย
ทิ้งไหนดีวะ สี่ช่อง
เออเออเออ เอาหัวไปเลยรอ โอ้ย
เฮ้ย
ยิงกูเหี้ย
เอาแล้ว ไอ้เหี้ยมันยิงกูทำไมเนี่ยสัตว์ <laughs> มันยิงผมด้วย พี่ พี่ทำอะไรลงไปพี่ทำอะไรลงไป
สวยสวยเข้าใจแล้ว
พี่ไปด้วยรอด้วย เชี่ยบอทยิงผมเฉยเลยงงมากผมยังไม่ได้ยิงมันเลย
ถ้าเราที่เดียวกันไงเขาได้ยินก็ได้ยินเลย
เหี้ย ผมโดนลูกซองด้วยดิเมื่อกี้รั่วเลย ดีนะดีนะมันยิงไม่โดนอ่ะ ดีนะมันยิงไม่โดน <coughs> มาดูกันนะออกเท่าไหร่ผมว่าคนละแสนกว่า
นี่นะ
ผมได้กำไรทองมาอันนึงแล้วก็ อะไรนะปืนอ่ะ ไปพี่ไปสักโก้ดีกว่า เดี๋ยวลั่นเรียกเอง เราจะเราได้ปืนปืนพวกนี้ไปด้วยไหม เราจะได้ปืนของมันด้วยไหม
ใช่อุ้ยเหี้ยข้าวเลย
ผมได้แสนหก ร่ำรวยทุกคนบ๊ายบาย